อย่าทำหน้าแบบนั้นได้ไหม
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
อ้า ว เออ
ไอ้คือมันแบบมันมีหลายเหตุการณ์มากที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา
อืม
สามสี่ ปีที่ทำงานมาอะไรเงี้ย
อืม
คือช่วงแรกบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาหนักมากเพราะผม ผมเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วเช่นกันพี่เอิร์ธก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
คนที่แตกต่างกันขนาดเนี้ย
อืม
แล้วเป็นตัวของตัวเองด้วยกันขนาดเนี้ยพอมันมาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีคอนฟ lict เกิดขึ้นแบบรายวันได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคืออย่างอย่างพี่เอิร์ธอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ ถ้าตอนนั้นเขาอ่ามันมี conflict เกิดขึ้น เขาอยากที่จะคุยและเคลียร์ตรงนั้นเลยอะ
อืม
อืมอืมอันนี้แบบ
แต่
in case
in case นะแต่ว่าแต่คือผมอะผมเป็นคนที่
อ่ะ in case
ผมรู้ว่าถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมขึ้นอะ ผมจะคุมไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วผมเป็นคนที่จริงๆแล้วผมเป็นคนใจเย็นมาก แล้ว <chuckles> เออพยายามแบบควบคุมสติอยู่อะไรเงี้ย
โอเค
ก็คือแต่ผมอาจจะยังไม่อยากพร้อมที่จะคุยตอนนั้น
อืม
ด้วยด้วยเหตุเนี้ยมันทำให้แบบบางทีอ่ะมันเกิดความการทะเลาะที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยความที่เขาอยากคุยแต่ผมไม่อยากคุย
อืม
แล้วมันก็หมายความว่ามันมัน มันเหมือนเป็นรอยรอยยับที่มันยับขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่
อ่า
ยับขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบมันเป็นแผลที่อยู่ในใจ ของผมด้วย
อ้าว อ้าว
อ่า
ว่าแบบเออหลายๆครั้งอะผมจะไม่ค่อย กล้าพูดกับเขาตรงๆอะไรเงี้ย
อ่า
หรือแบบผมก็จะพยายามแบบปล่อยทุกอย่าง จนวันหนึ่งมันแบบ มันหนักขึ้นถึงขั้นที่แบบเออเราสองคนไม่คุยกันเลย
อืมอืม
แล้ว ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมเสียดายช่วงเวลานั้นแบบ มากๆอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรนะ
งงเลย
แล้วแบบว่า ไม่เป็นระยะที่เวลาที่มันมันนานพอสมควรอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นคือผมก็แบบผมก็ไม่ยอมลงเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แค่แบบ พอตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ย เราทั้งสองคนแบบเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว ผมกับพี่เอิร์ธก็ พยายามปรับตัวเข้าหากัน ผมว่าจริงๆแล้วอะเราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ทุกวันแล้วผมก็ดีใจมากที่ทั้งเขาทั้งผมอะเหมือนเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้กันไปแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ ที่เป็นกำลังใจให้เราที่ให้เราได้ เป็นเราในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าทำหน้าแบบนั้นได้ไหมอ้า
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ว เออ
ไอ้คือมันแบบมันมีหลายเหตุการณ์มากที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา
อืม
สามสี่ ปีที่ทำงานมาอะไรเงี้ย
อืม
คือช่วงแรกบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาหนักมากเพราะผม ผมเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วเช่นกันพี่เอิร์ธก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
คนที่แตกต่างกันขนาดเนี้ย
อืม
แล้วเป็นตัวของตัวเองด้วยกันขนาดเนี้ยพอมันมาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีคอนฟ lict เกิดขึ้นแบบรายวันได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคืออย่างอย่างพี่เอิร์ธอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ถ้าตอนนั้นเขาอ่ามันมี conflict เกิดขึ้นเขาอยากที่จะคุยและเคลียร์ตรงนั้นเลยอะ
อืม
อืมอืมอันนี้แบบ
แต่
in case
in case นะแต่ว่าแต่คือผมอะผมเป็นคนที่ผมรู้ว่าถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมขึ้นน่ะผมจะคุมไม่ค่อย
อ่ะ in case
อา
ได้อะไรเงี้ย
ๆ
แล้วผมเป็นคนที่จริงๆแล้วผมเป็นคนใจเย็นมากแล้ว <chuckles> เออพยายามแบบควบคุมสติอยู่อะไรเงี้ย
โอเค
ก็คือแต่ผมอาจจะยังไม่อยากพร้อมที่จะคุยตอนนั้น
อืม
ด้วยด้วยเหตุเนี้ยมันทำให้แบบบางทีอ่ะมันเกิดความการทะเลาะที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยความที่เขาอยากคุยแต่ผมไม่อยากคุย
อืม อืม
แล้วมันก็หมายความว่ามันมันมันเหมือนเป็นรอยรอยยับที่มันยับขึ้นเรื่อยๆอะพี่
อา
ยับขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบมันเป็นแผลที่อยู่ในใจของผมด้วย
อ้าวอ้าว
<chuckles>
ว่าแบบเออหลายๆครั้งอะผมจะไม่ค่อยกล้าพูดกับเขาตรงๆอะไรเงี้ย
อ่า
หรือแบบผมก็จะพยายามแบบปล่อยทุกอย่างจนวันหนึ่งมันแบบมันหนักขึ้นถึงขั้นที่แบบเออเราสองคนไม่คุยกันเลย
อืม ๆ
แล้วไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมเสียดายช่วงเวลานั้นแบบมากๆอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรนะ
งงเลย
แล้วแบบไม่เป็นระยะที่เวลาที่มันมันนานพอสมควรอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นคือผมก็แบบผมก็ไม่ยอมลงเหมือนกันอะไรเงี้ย
อือ ๆ
แค่แบบพอตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเราทั้งสองคนแบบเข้าใจกันมากขึ้นแล้วผมกับพี่เอิร์ธก็พยายามปรับตัวเข้าหากันผมว่าจริงๆแล้วอะเราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ทุกวันแล้วผมก็ดีใจมากที่ทั้งเขาทั้งผมอะเหมือนเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้กันไปแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ที่เป็นกำลังใจให้เราที่ให้เราได้เป็นเราในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าเอออย่างที่เอิร์ธเจอกับมิกแล้วก็ตัวเอิร์ธเองก็คือว่าการลดทิฐิของตัวเองลงทั้งคู่คือด้วยเอิร์ธกับมิกอะสนิทกันแบบมากๆรู้จักกันมาเกือบ
อืม อืม อืม
สิบปี
สิบปีแล้วอะไรเงี้ย
เข้าปีที่สิบเอ็ด
อืม
แล้วไม่มีความแบบงี่เง่าหรือว่ามีความแบบงองแงอะไรบางอย่างไม่ว่าเอิร์ธเองมิกเองก็เป็นเหมือนกันแล้วมันตอนแรกๆคือทำงานด้วยกันอะมันยากมาก
อือฮึ
ไม่รู้จะทำยังไงดีให้มันคุยกันเข้าใจบางทีแบบเล่นละครอยู่ดีเอ้างอนแล้วอ่ะเออบางทีเราคำพูดเราไปแทงใจเขาอะไรเงี้ยเราซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ตั้งใจหรือว่าเราเป็นคนพูดแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าไม่ชอบอันนี้คือเป็นปัญหายิบย่อยพอเวลาปีเนี้ยรู้สึกว่ามันสบายใจมากขึ้น
อืม อา อืมๆ อืม อืม อืม
แล้วเวลาไม่พอใจอะไรยังไงหรือว่าแบบไม่ชอบคำเนี้ยเขาก็จะแบบพูดเลยหรือว่าแบบเขาก็จะเงียบแล้วเราก็รู้แล้วอ๋อโอเคขอโทษนะไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าวิธีการเข้าหาเขาและมิกก็รู้วิธีการเข้าหาเอิร์ธเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่เอิร์ธรู้สึกว่า
อืม อืม
มันสามารถ go on ไปต่อได้คือสำหรับเอิร์ธกับมิกนะ ความจริงใจ
อืม อืม
ในการทำงาน เอิร์ธจะเอาตัวเองใส่ลงไปในงานทุกอย่าง
อืม
ความจริงใจในการไปอีเวนต์
อืม
ความจริงใจในการไปทำแคมเปญ
อืม
พรีเซนเตอร์ต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวเอิร์ธกับตัวมิกหมดเลย
อืม
เอิร์ธไม่อยากหลอกแฟนคลับว่าแบบ เฮ้ย ไม่ได้รู้สึกแต่เราพูดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเออ
อา ๆ ๆเข้าใจ ๆ
เรารู้สึกว่าเรามีความจริงใจมากๆ
อืม
ในการทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมิกก็คิดเหมือนกัน ว่าแบบเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องจับมือไปด้วยกันนะ
อืม
แล้วทำแบบนี้โอเคไหมถ้าไม่โอเค ก็หาตรงกลางมาเจอกัน แต่ถ้าโอเคทำเลยลุยเลยครับ
อืม